รู้สึก <laughs> น้องหันไปไกลๆนนท์
อย่าลืมหมูสดนะ
จังเงี้ยเหี่ยวเหี่ยวยังเสียจังเสียจังเสีย
ขายมากี่ปีแล้วเนาะ
ลองดูเขามาเล่นกับเราแล้วนนท์
กี่ปีแล้วยายบอกเขาไปเด้
ก็จำไม่ได้หรอก
จะรู้ว่านานแล้วฮะ
รู้ว่าเติบนึงอะ ตั้งแต่ลูกค่อยเอาลูกค่อยทิ้งออกจากนมวันแรกเลยอะค่อยหนีเลย
หนีมาขายก๋วยเตี๋ยวเลย
โอ้จริงเหรอ
เอาจริงค่อยเอาลูกค่อยออกจากวันนั้นคือค่อยอยาก แหมอยากจะฟังอยากจะฟัง
เออยังไงนะเล่าดิไหนลองเล่ามาดิ ลูกวันแรกนี่ทิ้งมาขายก๋วยเตี๋ยวเลยเหรอ
ทิ้งลูกมาขายก๋วยเตี๋ยวเลยอ่ะ
สุดยอดนี่เป็นตำนานเลยเนี่ย
ยอด
ให้ลูกให้เลิกนมทันที
โอ้
น้ำเยอะปะ เยอะปะ ทิ้งลูกมาขายก๋วยเตี๋ยวเลยอ่ะ
สุดยอดนี่เป็นตำนานเลยเนี่ย
ยอด
ให้ลูกให้เลิกนม